สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนจั่วหัวเอาไว้นะว่าเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนนะคะ คะวันนี้เราก็เลยจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนให้ฟังกันในแง่มุมของเนะแล้วก็ในแง่มุมของคุณอานะซึ่งเนะเนี่ย เป็นสายธรรมชาติบำบัดก็จริงนะคะแต่ว่าจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังว่า ถ้าสมมุติว่ามันก็มีหลายคนเนาะที่ยังต้องการจะไปฉีดวัคซีน อย่างคุณอาแบบเนี้ยก็มีความประสงค์จะไปฉีดวัคซีนซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะเพราะเน็ก็ไม่ได้ว่า เพราะเน็ก็ไม่ได้ว่าตัวเองไม่ฉีดแล้วต้องห้ามคนอื่นไปฉีดแต่วันนี้ก็จะมาให้ความรู้ว่าแล้วเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนแล้วใครบ้างที่ไปฉีดวัคซีนได้และวัคซีนบ้านเราที่ที่เรานำเข้ามาฉีดเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนาะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังเราสองคนนะคะไปฟังข่าวที่ว่าเอ่อ เยาวชนเนาะที่ว่าอายุยี่สิบสี่ใช่ไหมยังไม่ถึง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามที่ว่าเสียชีวิตแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยว
เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้กรณีของการแพ้วัคซีนต้องย้ำก่อนจะเล่าเสมอนะฮะว่ายังไงวัคซีนก็มีประโยชน์ต้องไปฉีดวัคซีน
ค่ะ
แต่มันมีกรณีที่อ่างทองเกิดขึ้นก็คือสาวขายเครื่องสำอางอายุ ยี่สิบสาม ไปฉีดวัคซีนแล้วสุดท้ายผ่านไปสองวันเสียชีวิตครับคุณผู้ชม นี่คือภาพของงานศพนะครับที่ศาลาการประเรียนวัดดอนกลาง ในอำเภอสามโก้ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือน้องเมย์อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นพนักงานอย่างที่บอกก็คือขายเครื่องสำอางอยู่ที่วัดสัน ทีนี้เธอได้รับโควต้าให้ไปฉีดครับพอเธอไปฉีดเนี่ยเธอฉีดเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน จากนั้นพอกลับมาที่บ้านเนี่ยเธอมีอาการปวดแขนทุกคนก็เข้าใจว่าเออก็ปกติ เช้ารุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง เธอเริ่มอาเจียนปวดหัวเวียนหัวก็เลยลางานและเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าในเวลาต่อมา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เธอก็เสียชีวิตนะครับคุณผู้ชม รวมๆแล้วเนี่ยคือประมาณสองวันหลังฉีดวัคซีนเธอเสียชีวิต คุณแม่คุณแม่สังวานฮะคุณแม่สังวานก็ระบุว่า เอ๊ะแบบนี้คือ คือคุยกันกับน้องเมย์ครั้งสุดท้ายเนี่ย น้องเมย์บอกแค่ปวดแขนเอง แต่มันช่วงเวลาไม่ไม่นานเลยคืออีกหนึ่งวันน้องเมย์เสียชีวิตเลยตั้งคำถามว่า มันเกี่ยวกับวัคซีนด้วยหรือไม่
อืม
เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องมีการแถลงว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็เนี่ยใบชันสูตรระบุว่าหัวใจหยุดเต้นแต่หยุดเต้นจากอะไรเดี๋ยวคงต้องรอคุณหมอในรายละเอียดนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เรื่อง
จากกรณีของน้องคนนี้นะคะเขาอายุยี่สิบสามปีเนาะคือเป็นคนที่อ่างทองแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ นนทบุรี เวลาไปฉีดวัคซีนก็คือไปฉีดที่สมุทรสาครฉีดไปสองวันก็เริ่มมีอาการเกิดอาการลิ่มเลือดแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ เสียชีวิตนะคะ ทีนี้ ในในส่วนของวัคซีนนะคะเพื่อนๆคำว่าวัคซีนเนี่ย มันไม่ใช่ไปเพิ่มภูมิต้านทานเนาะอันนี้เราเข้าใจกันเนาะมันก็คือเชื้อโรคนั่นแหละแต่เป็นเชื้อโรคที่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นพิษที่อ่อนกว่าของจริงอะเนาะเพราะว่าเขาก็เอาจำลองจากไอเชื้อไวรัสโควิดนี่แหละแต่เขาก็ไม่ได้เอาแบบเชื้อไวรัสโควิดมานะเพราะไม่งั้นก็จะตายกันเป็นเบื่อแล้วเนาะมันก็เหมือนกับการเอาเอาแบบ แบบจำลองมาซักซ้อมซักซ้อม เพื่อที่จะไปกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายของคนที่ไม่ได้ว่าบกพร่องเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ มีโรคประจำตัวหรือคนที่มีภาวะมีเขาเรียกว่ามีปัญหากับร่างกายเนี่ยอาจจะเกิดผลข้างเคียงเพราะว่าจริงๆแล้วในในวัคซีนเขาก็เขาก็ระบุนะว่ามันจะมีผลข้างเคียงก็คือว่า ผลข้างเคียงเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการลิ่มเลือดได้ในส่วนของวัคซีนกลุ่มแอสตราเซเนกานะคะหรือว่ากลุ่ม จอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งอาการลิ่มเลือดเนี่ยจะเกิดกับคนที่มีอายุน้อยๆเนาะ ทีนี้เขาก็เลยมีข้อแนะนำแบบนี้นะคะว่าสำ สำหรับคนที่ไปฉีดวัคซีนแล้วมีอาการรู้สึกว่าแบบมีอาการลิ่มเลือดแบบเนี้ย ถ้าสงสัยเขาบอกว่าให้กินยาแอสไพรินรีบกินแล้วก็รีบไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปบอกเนาะว่ามีการฉีดวัคซีน ป้องกันเชื้อไวรัสโควิดเข้าไปลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งสำหรับคนที่อยากที่จะไปฉีดอาจจะรู้สึกกลัวกันเนาะแต่คนที่ไม่ได้ไปฉีด <laughs> อย่างนี้ไม่ไม่ได้ไปฉีดอยู่แล้วเนาะแต่คุณอาเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะไปฉีดแต่ที่ไม่ยังไม่ได้ไปเพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนกับว่า มันมีคนที่ควรที่จะต้องไปไปไปรับการฉีดเท่าที่เนฟังข่าวนะเพราะเนก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปให้น้ำหนักเรื่องที่จะไปฉีดวัคซีนเนาะแต่เพื่อวิเคราะห์เผื่อ แฟนคลับด้วยเพราะว่าเข้าใจว่าก็ยังมี บางคนที่ที่อยากจะไปฉีดเพราะว่าการไปฉีดเนี่ยข้อดีเราพูดถึงข้อดีนะคะข้อดีก็คือในวัคซีนเนี่ยมันเป็นการไปสมมุติว่าไปกระตุ้นภูมิต้านทานแล้วเนี่ย วัคซีนแต่ละชนิดตอนนี้มันมีอยู่สามตัวเนาะไอตัวแรกนี่คือตัวอะไร
แอสตราเซเนกา
อ่าแอสตราเซเนกาตัวแรกเนาะตัวที่สองคือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็ตัวที่เอามาฉีดที่บ้านเราก็คือตัว
แล้ว ซีโนแวคนะ
อ่าเซโนอ่าซิโนอะไรนะ
ซีโนแวคจาก
ซิน
จากประเทศจีน
อ่าซินซิโนแวคเนาะ ซิโนแวคซึ่งไอ้สองตัวนั้นน่ะจอห์นสันแอนด์จอห์นสันกับแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาก็มีการระบุชัดเนาะว่ามันจะมีผลข้างเคียงคือเกิดลิ่มเลือดได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องพูดให้ชัดเจนนิดนึงอ่ะผลข้างเคียงเนี่ยมัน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 มีน้อยมากจำนวนน้อยมากส่วนมากเนี่ย เอ่อคนที่จะมีโรคประจำตัวหลายๆโรคนะฮะจะมีปฏิกิริยาร่างกายภูมิต้านทานอ่อนแอ มากๆบาง แล้วก็ เกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีการเสียชีวิตเนี่ยพอสอบสวนโรคหรืออะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนก็มีนะฮะแล้วก็หรือจะเกี่ยว กับรายล่าสุดเนี่ยจะเกี่ยวกับวัคซีนหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ชัดเพราะว่ามันก็ต้องหาต้นตอ เอ่อให้เจอแล้วก็ <coughs> ทาง กระทรวงสาธารณสุขหรือทางวงการแพทย์ก็จะได้มาชี้แจงกันแต่ว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยมันก็ <coughs> คล้ายๆ ไอ้ช่วงไข้หวัดนกเนี่ยความรู้สึกตื่นกลัวก็คล้ายกันนะฮะ แล้วพอท้ายสุดก็ลงเอยว่าทุกคนก็ต้องไปฉีดนะฮะเพราะว่า การ ที่คิดค้น ยาหรือก็วัคซีนอะไรที่จะมาช่วยเหลือชีวิต มนุษย์ จำนวนมากบนโลกใบนี้ให้ห่างพ้นจาก เชื้อโรคนะฮะเชื้อไวรัส ครั้งนี้เป็นเชื้อไวรัสนะฮะ ไม่ใช่แบคทีเรีย ไวรัสหรือแบคทีเรียเนี่ยมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันในบางท่านเนี่ยมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะ เชื้อไวรัสผมจะบอกให้นะฮะเป็นการเข้าใจผิดของท่าน เป็นสิ่งมีชีวิตคือเป็นเชื้อโรคที่ เข้ามาอาศัยร่างกายแล้วมามาทำลายภูมิคุ้มกันต่างๆนะฮะถ้าหากว่า ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงพอก็อาจจะเสียชีวิตได้ นะฮะสำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากๆแล้วก็ รักษาตามอาการเนี่ยก็ ก็หายหายแล้วก็หายไม่ใช่น้อยเป็นจำนวนมากกว่าการเสียชีวิตซะด้วยซ้ำแต่ว่าเชื้อโรคตัวใหม่เนี่ยมันอุบัติขึ้นมาแบบประเภทไม่ให้ตั้งตัวแล้วโลกเรายัง ไม่รู้จักเขาพอมารู้จักเขาแล้วมันแพร่ระบาดได้เร็วแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสาธารณสุขพวกเรื่องโรงพยาบาลอะไรมันจะไม่พออะไรประเภทนี้และบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยของเราก็ ในทั่วโลกนี้มัน จะไม่พอแก่การรองรับเพราะว่ามันติดได้เร็วแต่ว่าไม่ใช่ว่าติดแล้วจะตายกันทุกคนเนี่ยไม่ใช่นะฮะอย่าเข้าอย่าเข้าใจผิดไปตรงนั้นนะฮะ คือจะพูดถึงเรื่องชีวิตเมื่อกี้พูดถึงเรื่องชีวิตของไวรัส ไอตัว โควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะฮะ ที่ ถ้า เขาจะมีอายุยืนยาวมากอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าสี่องศานะฮะพวกนี้จะอยู่ได้เป็น หนึ่งเดือนถึงสี่เดือนเลยนะฮะตามที่ข้อมูลที่มีมานะฮะแต่ว่า มันจะตายอย่างรวดเร็วก็ตรงที่ไปเจออุณหภูมิเจ็ดสิบองศาอย่างเช่น ใช้แอลกอฮอล์นะหรือเจลอะไรต่างๆที่ที่กระทรวงสาธารณสุขที่เขาได้นำมา ให้ปฏิบัติกันว่าเราควรจะ ป้องกันมันอย่างไรเนี่ยตัวนี้นะ คือ การดำรงชีวิตของมันอยู่เนี่ยนะที่มัน เอ่อมันมันเป็นสิ่งมีชีวิต ทุกคนที่จะเข้าใจว่าหรือหลายคนที่เข้าใจว่าไม่ใช่ <laughs> สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเป็นเชื้อโรคเนี่ยเอ่อเข้าใจใหม่ได้นะครับความจริงเป็นแบบนี้ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องว่าผม เอ่อ จะไปฉีดไหม พอท้ายสุดเนี่ยผมก็ต้องไปฉีดนะฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเชื้อ อะไรไวรัส <coughs> หวัดนกอ่ะ หวัดนกก็ยังฉีดทุกปีนะ หวัดนกก็ฉีดทุกปีผมก็ไปฉีดทุกปีแล้วผลข้างเคียงมันมีไหมสำหรับตัวผมแล้วมันไม่มี ไม่มีแต่ผมก็เชื่อว่าทั่วโลกนี้ขณะนี้ นะไม่ว่าซิโนแวคก็ดีหรือแอสตราเซเนกาหรือว่า จอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรืออีกหลายยี่ห้อที่ประเทศที่ที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยนะคิดค้นขึ้นมาเพื่อจะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทที่มันเกิดขึ้นมาทำลาย เศรษฐกิจโลกหรือ ก็ทำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่มนุษย์ว่างั้นเถอะนะตรงตอนนี้นะเราต้องฟันฝ่าให้มันหลุดพ้น ไปให้ได้ ดังนั้น ถ้า ถามว่าผมเสี่ยงหรือเปล่า <laughs> ทุกคนเนี่ยพอบอกว่าจะฉีดโควิดหรืออะไรเนี่ยมันก็ใจไม่ค่อยดี <laughs> เฮ้ยจะตายคนเราเนี่ยสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตนะฮะ มีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งเนี่ยกลัวตาย <coughs> กลัวเจ็บกลัวตายกลัวแก่ แล้วก็ ไม่ว่าเป็นเชื้อโรคมันก็กลัวตายแต่ หนีไม่พ้นความตายหรอกครับถ้า กลัวมากเสียจน เป็นการสร้างอาณาจักรความกลัวขึ้นมาในจินตนาการเนี่ยนะพอรับเสพข่าวเข้ามาเนี่ยอู้ มองใครก็ระแวงกันไปจนกระทั่งแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมเนี่ยนะก็คิดว่านั่นสภาวะทาง ทางจิตก็จะ นานเข้ามันก็จะฟั่นเฟือนนะมันจะกลายเป็นว่า จะต้อง ไปหาจิตแพทย์อะไรนี่ตามมาเนี่ยก็ก็อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
ก็สำหรับเนนะเนจะมาเอ่อเหมือนกับวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังเนาะว่าในคนที่จะไปฉีดวัคซีนถ้าสมมุติว่าตัดสินใจแล้วว่าจะไปฉีดนะคะคือเราต้องเข้าใจหลักความเป็นจริงอย่างนี้นะคะว่า สารเคมีเนาะหรือยาเคมีหรือพิษทุกชนิดเนี่ยมันย่อมมีผลข้างเคียงกับร่างกายทั้งสิ้นค่ะเวลาที่เราเอาอะไรแปลกปลอมเข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยร่างกายก็จะปฏิเสธด้วยการแสดงออกต่างๆเนาะเหมือนอย่างที่เขาบอกว่า กรณีของการเกิดอาการลิ่มเลือดเนี่ยมันเป็นภาวะที่เมื่อร่างกายเกิดการอักเสบมันก็จะเกิดภาวะลิ่มเลือดลักษณะแบบนี้นะคะแต่ว่า ถ้าหลายๆคนต้องประเมินตัวเองนะว่าระหว่างที่เราไปฉีดแล้วกับถ้าเราไม่ได้ไปฉีดเนี่ยผลได้ผลเสียมันมีแบบไหนมากกว่ากันเพราะว่ายกตัวอย่างคล้ายๆกับคนที่มาปรึกษาเนะว่าจะไปทำคีโมดีไหมคือเนะเนี่ยไม่ตัดสินใจให้ใครนะไม่ไม่ไปชี้ว่าคุณต้องไปทำคีโมไม่ทำคีโมเราต้องประเมินร่างกายของตัวเราเองนะคะเพราะว่าวัคซีนที่เขานำมาเนี่ยถ้าเราพูดถึงในมุมที่ดีก็คือว่าเขานำมาเพื่อที่จะ กระตุ้นภูมิต้านทานของคนคนนั้นเพื่อที่จะ save save ไม่ให้ตัวเองเนี่ยนำเชื้อไปแพร่กระจายต่อคนอื่นๆมันก็เป็นการเขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมทำแบบนี้แบบนี้เพื่อให้เชื้อมันไม่กระจายออกไปถ้าเรามองในมุมที่ดีมุมที่บวกนะมันก็ดีตรงนั้นนะคะแต่ส่วนในตัวของเนเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ฉีดวัคซีนอยู่แล้วเพราะว่าเนอยู่ในระบบที่ทุกคนก็เข้าใจว่าเราก็มีเซรุ่มของเราเองเนาะแล้ว การเสริมภูมิต้านทานที่ดีที่สุดอย่างที่เนบอกนะคะอาหารเนี่ยสำคัญกินอาหารที่ไม่ไปทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบนอนพักผ่อนให้เพียงพอขับถ่ายให้ได้ดีอย่างน้อยๆวันละสองครั้งนะคะหรือห้าครั้งเพื่อที่จะไม่ต้องเป็นโรคเนาะรวมถึงอารมณ์เนี่ยอารมณ์ที่ดีการเลือกเสพข่าวเสพแล้ว ไม่ไปยินดียินร้ายไม่ไปอินมากๆหรือเกิดอารมณ์มากๆแบบเนี้ยมันจะทำให้เลือดเราไม่เป็นกรดมันจะไม่ทำให้ร่างกายเป็นพิษนะคะคือเราต้องรู้จักรักษาสภาวะอารมณ์ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยสองลิตรต่อหนึ่งวันนะน้ำสะอาดนะคะเพราะว่าพอร่างกายได้รับน้ำเนี่ยการไหลเวียนของเลือดจะดีการขับพิษก็จะดีนะคะออกซิเจนภายในร่างกายดี ในส่วนของ เรื่องของการเสริมภูมิต้านทานนะคะสำหรับเนะก็แนะนำยัวเบต้ากูแคนเนาะเพราะว่ามันเป็น ทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่มีโอกาสเลือกแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าแล้วถ้าไม่มีโอกาสก็เซรุ่มในตัวเรานี่แหละก็ดีที่สุดนะคะส่วนในส่วนของการที่เราจะ save ตัวเองได้ดีที่สุดเมื่อสักครู่นี้คือการ save ตัวเองนะ ส่วนการจะคือการ save ตัวเองเนี่ยมันก็เท่ากับ save คนอื่นด้วยทีนี้เวลาเราจะออกไปข้างนอกสิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมเลยคือแมสนะคะแล้วก็เจลล้างมือพกไปด้วยเพื่อที่จะแบบเป็นการรักษาตัวเรารักษาคนอื่นๆแล้วถ้าหากเป็นไปได้ไม่จำเป็นไม่ควรที่จะไปอยู่แบบใกล้ๆเป็นหมู่เป็นกลุ่มแต่
เขาเรียกพื้นที่สุ่มเสี่ยง
อ่าพื้นที่สุ่มเสี่ยงเราไม่ควรออกไปแต่ว่าเราก็ควรจะไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของเพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียนช่วย คนที่เขาค้าขายนะพอไปซื้อเสร็จก็รีบกลับมาล้างมือล้างไม้นะ มือเวลาไปจับอะไรก็อย่าเอามาโดนจมูกเนาะ
ตอนนี้ ทุกทุกที่ก็มีเอ่อแอลกอฮอล์หรือว่าไอ้เจล สำหรับล้างมือ รองรับ นะรู้สึกว่าคนไทยก็มีมีระเบียบวินัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีนะ
อ่า
โดยเฉพาะ ทางภาครัฐก็ตรงนี้ใช้มาตรการเรื่องกฎหมายออกมาก็อยากจะแจ้งให้ทราบว่า ในหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดเนี่ยมีมีการประกาศ ถ้าไม่ใส่แมสเนี่ย จะปรับถึง หกพัน บาทนะนะก็ก็ เป็นมาตรการทางกฎหมายเพื่อป้องกันตรงนี้คือถ้าไปไหนมาไหนก็ควรใส่แมสแม้กระทั่ง จะขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดีนะฮะเมื่อสองวันที่แล้วนะที่จังหวัดจันทบุรีที่ที่ตลาดเนินสูงตลาดผลไม้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ปฏิบัติการจับกุมแล้วก็ เป็นข่าวสารออกไปแล้วดังนั้นเราก็ คือมองคิดในมุมบวกให้ดีนะฮะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำก็เพื่อ จะรักษาสถานภาพของ ความเป็นอยู่ทางด้านสุขภาพ ของ โดยส่วนรวมนะครับนะก็มีมาตรการแล้วก็ มีระเบียบวินัยดีที่สุดครับ
เดี๋ยวในให้ข้อมูลเรื่องวัคซีนของไวรัสโควิดสักนิดนึงนะคะ มันจะมีอยู่สามกลุ่มเนาะ กลุ่มแรกเลยจริงๆแล้วอ่ะ ไอตัวซีโนแวคเนี่ยเอามาใช้ในประเทศไทย ซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพที่ด้อยสุดนะ ตอนนี้มันมีอยู่สามแบบเนาะ ด้อยสุดก็คือผลที่ได้ประสิทธิภาพคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ซีโนแวคเนี่ยจริงๆแล้ว จริงๆแล้วนะคะ มันยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเท่ากับแอสตราเซเนกา ซึ่งแอสตราเซเนกาเนี่ยเขามีการพูดถึงว่าการจะฉีดเนี่ยไม่ควรจะฉีดในคนที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบห้า ปีนะคะ รวมถึงอีกตัวหนึ่งคือ Johnson and Johnson นะ ตัวเนี้ยจริงๆแล้วต้องฉีดสำหรับเฉพาะคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ว่าไอ้ตัวที่ประเทศไทยเราเอามาฉีดให้กับประชากรของคนไทยเนี่ยเนาะ คือมันไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ แต่มันก็มีการเรียกร้องว่าควรจะมีการระบุว่า ฉีดได้เฉพาะคนที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ทีเนี้ยข่าวที่ว่าน้องที่เขาอายุ ยี่สิบสาม แล้วเขาฉีดแล้วเขาเสียชีวิตเนาะ มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเนี่ยมันมีความไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะว่า เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะชัดเจนเนาะ เหมือนอย่างเช่น ทางอเมริกาเนี่ยเขาจะฉีดเฉพาะคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะ ในส่วนของ Johnson and Johnson แต่ว่าอเมริกาเขามีหลาย เขามีหลายวัคซีน เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มีเงินนะเนาะ แต่อย่างของเราเนี่ยตอนเนี้ยที่เอามาใช้นะคะ คือตัว ซีโนแวค ซึ่ง ซีโนแวค เนี่ยมันก็มีการพูดกันว่าเดี๋ยวมันจะมีสายพันธุ์ตัวใหม่ที่มาจากแอฟริกาใต้ ซึ่งตัวสายพันธุ์จากแอฟริกาใต้เนี่ย ก็มีการพูดว่าอีตัวเนี้ยเอาไม่อยู่หรอกค่ะ เนถึงบอกว่าเนี่ยเวลาเราใช้วัคซีนใช้ยามันไล่รักษาปลายเหตุเนาะ แต่ถ้าภูมิคุ้มกันแต่แรกของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ถ้าภูมิต้านทานมันแข็งแรงแต่ต้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่ต้องไปไล่ไล่แก้ปลายเหตุอะ มันวุ่นวายไปหมดเนาะ ซึ่งอันเนี้ยเนอันเนี้ยเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ตอนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย ไข้หวัดใหญ่ล่าสุดเนี่ยเป็นเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะ เล่าให้ทุกคนฟังตรงนี้ว่า เนไม่ได้ใช้ยาเคมีเลยสักเม็ดหนึ่งนะคะ แต่ว่ายาที่ใช้ก็คือเป็นเซรุ่มของตัวเองเนาะ ใช้เวลาประมาณสักสิบห้าวัน ไข้อันนั้นถึงหายไป แล้วปัจจุบันเนี้ยเนจำได้ว่ามีอยู่ เอ่อ แล้วระหว่างสองปีมาเนี่ย มันจะมีช่วงจังหวะที่คุณอากับลูกชายเนี่ยเขาเป็นหวัดกันแบบน้ำมูกไหลไอแบบมันน่าจะเป็นหวัดอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเราก็อยู่บ้านเดียวกัน คือถ้าภูมิต้านทานเราแข็งแรงอะ อย่างเนี้ยอยู่กับคนเป็นหวัดสองคนเนาะ อยู่ห้องเดียวกันแบบเนี้ย เขาเป็นน้ำมูกเป็นอะไร แต่เนี้ยไม่เป็นหวัดเลยนะ แล้วตั้งแต่นั้นมาเนี้ยก็ไม่เคยเป็นหวัดอีกเลย เนี้ยจะบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าเรารักษาภูมิต้านทานของเราด้วยการไม่แทรกแซงร่างกายเนาะ ภูมิต้านทานของเราเนี่ยพร้อมที่จะพร้อมที่จะทำงานนะคะ แต่เดี๋ยวใครเดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเรากินยัวเบต้ากูแคนมันไปแทรกแซงภูมิต้านทานหรือเปล่าคุณเนะมันคนละอย่างกันนะ อันเนี้ยเบต้ากูแคนเนี่ยไม่ใช่ยาปฏิชีวนะนะคะ แต่เป็นอาหารธรรมดานี่แหละ เป็นอาหารเหมือนกับสมมุติว่าเรากิน อ่า กินนมจาก จากข้าวโอ๊ตอ่ะ สมมุตินมจากธัญพืชอย่างเงี้ย คล้ายๆกันแบบนี้ ไม่ใช่เป็นยาปฏิชีวนะนะคะ ต้อง ต้องชี้แจงให้เข้าใจก่อนมันจึงไม่ใช่เป็นการไปแทรกแซง การแทรกแซงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็คือเช่น เราไปกินยาฆ่าเชื้อ แทนที่ร่างกายจะสร้างตัวแอนติบอดีขึ้นมาอย่างเงี้ย พอถูก ยาไปทำปฏิกิริยา ไอตัวภูมิต้านทานก็เป็นง่อยเนาะ ไม่ได้ทำงาน เพราะฉะนั้นภูมิที่คนที่กินยามาเยอะๆ จะสังเกตว่ามันดื้อยานะ แล้วภูมิก็จะเพี้ยน แล้วก็จะเป็นภูมิแพ้ลักษณะแบบนี้ เพราะไม่ได้ปล่อยโอกาสให้ภูมิต้านทานเนี่ยได้มีโอกาสทำงานอย่างมีอิสรภาพ ในคนที่ภูมิต้านทาน ในคนที่บอกว่า เอ้าคุณเนะ แล้วแบบถ้าเราไม่ได้กินยาแล้วร่างกายเราอ่อนแอ คือจริงๆอ่ะ การที่ภาวะร่างกายอ่อนแอเนี่ย มัน มันเกิดขึ้นจากการที่เรากินอาหารแต่แรกแล้วนะคะ มันต้องไปแก้ที่ต้นตอเนาะ ก็คือการหยุดใส่สารพิษ อาหารในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ เป็นอาหารที่ก่อภาวะให้ร่างกายเกิดการอักเสบได้อย่างดีมาก เพราะฉะนั้นนึกถึงสูงสุดสู่สามัญเนาะ เขาเรียกว่าย้อนกลับไป สู่ดินนะคะ กินของที่ขึ้นมาจากบนดินน่ะ กินของธรรมชาติเดิม เพราะว่าร่างกายของเราคือธรรมชาตินะคะ ร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมและไฟเนาะ เราจะสมดุลได้ก็ ต่อเมื่อไม่มีสิ่งแปลกปลอม คือสารพิษและสารเคมี ถ้ามีสารพิษและสารเคมีที่ อ่า เขาเรียกว่าพอเหมาะพอสมที่ร่างกายสร้างแบบพอที่จะสู้ได้ก็ ก็ยังสู้ได้ แต่ถ้ามันมากเกินมันก็เริ่มไม่สมดุล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นที่ความสมดุลเป็นหลัก อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ สำหรับใครที่ตัดสินใจกำลังคิดว่าเออจะไปฉีดวัคซีนดีหรือไม่ดีเนี่ยให้ข้อมูลตรงนี้ แล้วอยากที่จะแนะนำอีกก็คือว่าพยายามทำตัวเองให้แข็งแรง เพราะว่าวัคซีนเนี่ยคือพิษอ่อนๆนะ ไม่ได้แรงเท่ากับตัวเชื้อไวรัสโควิดเนาะ คนที่ไม่สามารถทน เอ่อ เขาเรียกว่าวัคซีนได้ แปลว่าร่างกายอ่อนแอมากเลยนะคะ เพราะว่าวัคซีนเนี่ยเป็นพิษอ่อนๆเท่านั้นเอง ก็ไม่อยากให้ทุกคนไปกังวล แต่ถ้าใครเลือกที่จะมาสร้างภูมิต้านทานเองแบบนี้ ก็มันก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะเลือกแบบไหนนะคะ
สรุปได้ว่า อย่าไปวิตกมากถ้าร่างกายแข็งแรงกันดีพอสมควรเนี่ยไม่อยากจะติดเชื้อให้มันลามไปถึงปอดถึงอะไรอย่างที่ที่พูดนะนะ ระยะเริ่มต้นก็อยากจะแนะนำว่าของดีๆในเมืองไทยมันก็มีอยู่เยอะอย่างกระชายขาวเนี่ยทราบว่าประเทศไทยก็ไปจด ลิขสิทธิ์อะไรไว้ก็มีทีเด็ดหลายๆอย่างนะแม้กระทั่งฟ้าทลายโจรนะแล้วก็ขิงนะนั่นขิงร้อนๆไอ้ไอ้เจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้มันแพ้ของร้อนนะ นะถ้าเจอของร้อนๆเนี่ย มันก็เสร็จเหมือนกัน ดังนั้นอะไรที่ว่ามันมีดีๆของกินเนี่ยอาหารเป็นยาของเราเนี่ยอย่างคุณเน่เขาจัดจัดรายการมานี่อาหารเป็นยาเนี่ยมันมีอยู่เยอะในประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็ ใช้เขาเรียกว่า ควบคู่กันไปนะฮะเกลือดำโดยเฉพาะเกลือดำเนี่ยทีเด็ดเลยนะ
เกลือดำด้วยนะคะ
<laughs> ทีเด็ดเลยนะผมเอ่อเจ็บๆเหมือนจะเจ็บคอหรือว่าด้วยอะไรอากาศเปลี่ยนเข้ามาเนี่ยนะ ก็น้ำมะนาวเกลือดำคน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 ใส่ใส่น้ำร้อนนิดนิดนึงกลั้วคอไว้โอ้โหโล่งคอนี่ สบายครับ นะฮะ เกลือดำเนี่ยเป็นของ ของดีมาก นะแล้วก็ขณะนี้ ก็บรรดา ผู้ที่ได้สั่งเกลือดำจากเนสตะไปแล้วก็ สั่งเข้ามาเยอะครับตอนนี้นะ
ค่ะ
เพราะเกลือเกลือเกลือดำในตัวแปรสำคัญเพราะว่า
ก็
ทราบข่าวยังแต่ยังไม่มีที่ยืนยันนะว่าทางรัสเซียเนี่ยเขาได้วิได้วิจัยน้ำมะนาวที่ อยู่ข้างนอกเป็นกรดข้างในเป็นด่างเนี่ยเข้ามันมันเกี่ยวพันกับเกี่ยวกับการเชื้อฆ่าเชื้อไวรัสได้มากพอสมควรแล้วก็ เกลือ ก็เป็นอีก หนึ่งในทางเลือกนะฮะ ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เราหรือว่ามันเข้ามาแล้วโดยที่ยังไม่รู้ตัวมีอาการผิดปกติเขาอัดเกลือดำกับ น้ำมะนาวเข้าไปเลยก่อนอื่นนะก่อนที่มันจะ ลามไปถึงที่อื่นนะ เอาเนี่ยเอาเอาตรงที่ว่ามีความเชื่อ แล้วก็เชื่อในหลักการว่า วัคซีน ที่ เรากำลัง จะได้รับการฉีดกันเป็นจำนวนมากเนี่ยนะฮะในอนาคตก็ คิดว่าโรคนี้ก็มันก็จะคงหายไปแล้วก็ทุกอย่าง มันก็กลับฟื้นคืนขึ้นมาธรรมชาตินะฮะ มันเกิดดับเกิดดับเนี่ยเวลาร้อนมาหญ้าตาย ได้น้ำฝน หญ้าหรือต้นไม้ก็สดชื่นคนเราก็เช่นกันครับเจออุปสรรคก็อย่าไปท้อมันความสำเร็จ ก็จะมา ในวันข้างหน้าครับ ความงอกงามไพบูลย์ก็จะตามมาครับ
ค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกคนเนาะสุขภาพดีนะคะ รักษาภูมิต้านทานของตัวเองด้วยการปฏิบัติอย่างที่เนะกล่าวไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับโชคดีทุกท่านครับ